เพื่อมาเคลียร์กับ
ภรรยา
ภรรยาภรรยา
ภรรยาอีกคนนึง
อีกคนนึง
ใช
หมายความว่ามาเคลียร์กับภรรยาอีกคนนึง
่ เหมือนทำผู้หญิงอีกคนหนึ่งท้องด้ว่ยแล้วก็มาเคลียร์
ใช
ชีวิตครอบครัวต่างๆอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
โอเค
ประกอบกับที่พี่ชายแบบเพิ่งบินไปต่างประเทศแล้วกลับมาอะไรเงี้ย
แล้วก็กลับ
ครับ
เออ
และชื่อแมนแมนด้วยชื่อชาย
โอเค สงสารผู้ชายคนนั้นมากแต่ไม่ใช่หนูแน่นอน <laughs> ไปไหนก็ไปกับภรรยาตลอดครับแล้วก็อยู่ด้วยกันน่ะคือชีวิตชายทุกวันนี้เนี่ยนะก็คือมีแค่ไปทำงานแล้วก็กลับบ้าน อยู่กับลูกกับภรรยาแค่นั้นเลย อันนี้คือได้ยินครั้งแรกเลยที่ว่าแบบมีชื่อเป็นอักษรย่อใช่ไหมแต่ ก็อย่างที่ว่าสงสารผู้ชายคนนั้นนะแต่ว่า ไม่มีแน่นอนของชายคือไปไหนก็ไปกับภรรยาตลอดอยู่กับกี้ตลอดแล้วที่ไปต่างประเทศก็ไปด้วยกันกลับมาก็ น่าจะมีเคลียร์กับแต่กับภรรยานั่นแหละเคลียร์บัตรเครดิตอะไร <laughs> ไม่มีเคลียร์กับคนอื่น
พี่ชายเองซีเรียสนะคะหรือว่ามองเป็นเรื่องขำ
พอโดนโยงมีชื่อเรา
ถ้าชายจะเอาถ้าชายไม่ซีเรียสเพราะว่าคือ รู้กันอยู่แล้วชายเชื่อว่าแบบอย่างกี้ก็คงไม่มีแม้แต่ความสงสัยแม้แต่นิดเดียวว่ามันจะเกิดขึ้นในกับชายกับกี้หรือเปล่าไม่มี
พี่ชายก็ยังยืนยันว่าเป็นคนที่แบบคลั่งรักคุณภรรยาเหมือนเดิม
มันอย่างเดียวในชีวิตชายแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่าคือ งานคือเมื่อก่อนเนี้ยงานจะรู้สึกว่าแบบมันที่สุดแล้วชายทุ่มเทที่สุดแต่ว่าคือตั้งแต่มีลูกอะชายว่ามันไม่มีอะไรจะดึงความสนใจหรือความทุ่มเทอะไรของชายไปจากครอบครัวได้แล้ว
อะไรที่มันเติมเต็มความรักที่มันไม่ลดลงเลยในชีวิตคู่ของเรา เพราะอย่างบางคู่เขาก็รู้สึกว่าอยู่ดีก็หย่ากันอะไรเงี้ยแต่สำหรับคู่เรามันคือแบบสดใสทุกครั้ง
มันก็ต้อง มีแซบกันบ้างอะ
โอ้ย อธิบายคำว่าแซ่บด้วยเพราะเด็กเขียนไม่ถูกพี่ชาย
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชีวิตครอบครัวนะครับขอแนะนำทุกคู่นะ
เออเออเออ
เรื่องแซบมันก็ต้องมีกันอยู่ไม่ก็คือแบบ มันคือการมีลูกมันไม่ใช่การเปลี่ยนสถานะมันคือการ เพิ่มมันคือการเติมมันคือความสุขที่มันเติมเต็มมากขึ้นเพราะฉะนั้นคือแบบ เรายังมีความเป็นสามีภรรยากันอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาตรงนั้นเอาไว้ให้ดีที่สุดด้วยไม่งั้นลูกจะโตขึ้นมาก็เห็นแต่ถ้าเห็นเป็นแค่พ่อกับแม่แต่ว่าเขาอาจจะไม่เห็นความรักที่มันอบอุ่นดูแลซึ่งกันและกันใช่อยากทำให้ลูกเห็นว่าแบบ มันครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยมันมีจริงๆสามารถที่จะโตขึ้นไปแล้วเขาแบบเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสถาบันครอบครัวได้
อืมจริงๆเรามีห่วงอะไรอ่ะ
คือแสดงว่าดูแล ลูกไม่พร่องภรรยาก็คือแบบ ยิ่งดูแลดีไม่ขาดใช่ไหมคะ
ต้องควบมันมีพร่องบ้างเหมือนกันแหละ <laughs> มันก็จะมีจังหวะที่แบบกี้เขาก็จะแบบ ไม่ได้ นี่ไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอกกันสองคนตั้งนานมันก็ใช่จริงๆเพราะความที่ไทยทำงานอะไรอย่างเงี้ยพอกลับบ้านไปก็ยังอยากจะแบบอยากใช้เวลาอยู่กับลูกบ้างแต่พอ เราแบบเริ่มทำตัวเคยชินสักนิดนึงเขาก็จะคอยสะกิดนิดนึงว่าแบบเราก็แบบไม่ได้ออกไปไหนไปทำอะไรด้วยกันเลยแล้วมันเนี่ยแหละมัน ก็ไม่เฉยเมยกันอ่ะ คือไม่ใช่ว่าเขาก็ไม่สนละเราจะทำอะไรก็ทำไปเราจะเป็นไปทำงานกลับมาอยู่กับลูกอย่างเดียวก็เขาไม่สนมันก็ไม่ work มันก็ต้อง
ช่วยเตือนกันอะไรอย่าง
ช่วย
ช่วย
เงี้ย
กันสะกิด
เตือนกัน
แต่ใน part ของภรรยาก็คือถ้าสวมชุดบิกินี่ทีไรก็จะว้าวแล้ว หุ่นเขาเสียมากถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน
คือ มันต้องอาศัยการทำใจนิดหนึ่งเหมือนกัน
แสดงว่าก็พี่ชายก็ไม่สนับสนุน
คือแบบไทยเป็นคนแบบคือไทยหวงของไทยอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะไม่เคยอยากให้เขาแบบไปถ่ายไปโชว์ไปเผื่อแผ่ให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เขารักเขาชอบแล้วเขาตั้งใจกับงานตรงนี้เห็นเขาเตรียมงานมาแบบเป็นปีแล้วกว่าจะมาถึงขั้นตอนเนี้ย ก็ต้องแบบ ต้องให้เกียรติเขาแล้วก็ต้องเชื่อมั่นว่าเขาก็ดูมาดีทุกอย่างแล้วล่ะก็สนับสนุนอย่างเดียว
แสดงว่าก่อนหน้าที่จะมาถึงจุดเนี้ยพี่ชายก็เคย
ต้องมีการเถียงกันบ้าง
บอกว่าเปลี่ยนคอนเซปต์ได้ไหมอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ถึงขนาดเปลี่ยนคอนเซปต์ได้ไหมแต่ชายลุ้นอยู่ว่าแบบอ่ะ
แต่แค่ไหน
จะขนาดไหน <laughs> คือเราทำคือกี้เขาทำชุดว่ายน้ำเองแล้วแบบจ้างนางแบบมาถ่ายให้อย่างเดียวก็ได้
อ่าไม่ต้องถ่ายเองก็ได้
จะต้องเอาตัวไปอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยแต่ลุ้นจนกระทั่งเขาบอกว่าก็ถ้าเขาเป็นคนทำเขาเป็นเจ้าของเขาเป็นคนขายเองเขาก็ต้องเชื่อใน product ของเขาเขาก็ต้องใส่เองไทยก็โอเคก็ได้ <laughs> มันก็ต้องยอม
เสียงพี่ชายดูอ่อยไปเลยนะครับ
มันทำอะไรไม่ได้อะแต่ก็ต้องสนับสนุนเพราะว่าคือแบบสวยสวยจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
คือแบบ เขาก็เต็มที่แล้วพอเห็นชิ้นงานของเขาออกมาจริงๆเขาแบบเขาภูมิใจภูมิใจในตัวเขาที่เขาแบบเขาไม่เคยทำอะไรครึ่งๆกลางๆเลยแล้วเขาทำเต็มที่เขาอยู่ในทุกๆขั้นตอน ของงานของเขา
เรียกว่าทำใจได้
เรียกว่าสนับสนุนเท่าที่เรา <laughs> เต็มที่เท่าที่เราทำได้ ขอบคุณครับไม่ใช่หนุ่ม